สวัสดีครับ ผมช่อง N Movie วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์ The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่น3และความเดิมจากตอนที่แล้วนั้น รัฐบาลได้ส่งหน่วยซิลมาที่กลางเมืองนิวยอร์กและดูเหมือนว่าเป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือตามล่า The Master โดยที่พวกเขามีเฟดคอยให้การสนับสนุนและก็บอกเรื่องเส้นทางภายในตัวเมืองนิวยอร์กให้กับพวกเขา แต่ทว่าเรื่องก็กลับไม่ง่ายแบบนั้นหน่วยซิลที่ถูกส่งมานั้นถูกไอคลอสเล่นงานจนย่อยยับทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะถอนกำลังออกจากที่นี่ทันที และส่วนทางด้านอับราฮัมตัวของเขาก็ได้คัมภีร์ลูเมนมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ทว่าเขาก็ยังไม่พบความหมายที่จะบ่งบอกถึงวิธีการสังหาร The Master ได้เลยแม้แต่น้อย และส่วนทางด้านเอฟเขาได้ตัดสินใจที่จะไปรอแซกอยู่ที่บ้านหลังเก่าของเขา แต่ทว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับเคลลี่ เธอนั้นตั้งใจมาหาเอฟและดูเหมือนว่าเธอจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับเอฟและข้อเสนอนั้นก็คือเธอต้องการให้เอฟเอาคัมภีร์ลูเมนมาแลกกันกับแซกและดูเหมือนว่าเอฟจะให้ความสนใจกับข้อเสนอนี้ไม่น้อย และสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหน The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่น3และพอเปิดเรื่องมานั้นเราจะพบกับนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขากำลังทดลองเกี่ยวกับเลือดของพวกสตรีกอย พวกเขาต้องการที่จะเอาเลือดของมันมาสร้างเป็นยาอายุวัฒนา และดูเหมือนว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ก็คือพาเมอร์ และเหตุผลที่พาเมอร์ต้องทำแบบนั้นเพราะเนื่องจากที่ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นแย่ลงเรื่อยๆ และเดอะมาสเตอร์ก็ปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือกับเขา แต่ทว่าไม่ว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้จะพยายามสักเท่าใด พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้ เพราะเนื่องจากที่เลือดของพวกสตรีกอยนั้นมันเป็นพิษต่อร่างกายของมนุษย์ และมันก็ไม่สามารถที่จะเอามาทำเป็นยาได้ แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟเขานั้นได้ถามกับทหารนายหนึ่งออกไปว่าตอนนี้เราพบกับเดอะมาสเตอร์แล้วมีโอกาสที่คุณจะเรียกกำลังเสริมมาที่นี่บ้างไหม ทหารคนนั้นก็ตอบกลับมาทันทีว่าไม่ เพราะตอนนี้เราได้รับคำสั่งให้ถอนกำลังออกจากที่นี่แล้ว ผมได้เสียทหารฝีมือดีไป 6 คน และผมก็ไม่รู้ว่าเจอกับอะไรอยู่ เพราะงั้นผมจะถอนกำลังกลับไปที่วอชิงตันดีซีและถ้าคุณต้องการละก็ผมสามารถพาคุณไปที่วอชิงตันดีซีได้เฟดได้ตอบออกไปทันทีอย่างไม่ลังเลเลยว่าไม่ เพราะว่าผมก็มีที่ที่อยากจะปกป้องเหมือนกัน ทหารพูดออกมาทันทีว่าใช่ ผมเข้าใจ งั้นก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องลากันแล้ว แล้วหลังจากที่ทหารคนนั้นเดินออกไป ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั้นเข้ามาหาเฟดเธอนั้นได้พูดออกมาว่าคุณสังเกตไหมว่าเจ้าพวกสตรีกอยนั้นมันเก่งขึ้นและมันก็เร็วขึ้นอย่างมาก เฟดพูดออกไปทันทีเลยว่าใช่ พวกมันเรียนรู้สิ่งแวดล้อมและพวกมันก็ปรับตัว แต่เธอคนนั้นก็ได้พูดกับเฟดออกไปว่า แต่ฟอรันโดบอกกับพวกเราว่าพวกเราจะต้องชนะ เฟดนั้นพูดกลับไปทันทีว่ามันยากนะที่จะชนะสิ่งมีชีวิตที่สามารถเพิ่มจำนวนเป็น2เท่าในเวลาแค่คืนเดียว แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ชนแก้วและไปต่อความสัมพันธ์กันที่ห้องทันที แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟหลังจากที่เขาได้รับข้อเสนอของเคลลี่ เขาก็ตัดสินใจที่จะขอที่อยู่ของอับราฮัมจากฟอรันโดทันที แล้วต่อมาเอฟก็ตัดสินใจมาหาอับราฮัมอย่างไม่ลังเล และดูเหมือนว่าเป้าหมายของเขาก็คือคัมภีร์ดีออกซิโดลูเมน แต่หลังจากที่เอฟมาถึงเขาก็ตัดสินใจเดินเข้าไปข้างใน แต่ทว่าเขาก็ไม่พบอับราฮัมกับเฟดเลย เขาก็พยายามเรียกหาอับราฮัมกับเฟดแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา และในตอนนั้นควีนแลนด์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเอฟนั้นไม่รอช้าเขาได้ตัดสินใจควักปืนออกมายิงใส่ควีนแลนด์ทันทีควีนแลนด์ได้บุกจู่โจมเอฟแล้วจากนั้นก็ถามเอฟออกไปว่านี่เจ้ารู้จักศาสตราจารย์อับราฮัมเซตาเคียนได้ยังไง แต่ทว่าเฟดก็เข้ามาห้ามควีแลนเอาไว้ และก็บอกควีแลนออกไปว่านี่คือดรเอฟเฟรมกูดเวเทอร์เป็นพรรคพวกของเรา และพอเอฟได้เห็นควีแลนเขาก็ถามกับเฟดออกไปทันทีเลยว่านั่นมันตัวบ้าอะไร เฟดก็ตอบกลับมาทันทีเช่นกันว่าเรื่องมันยาวไว้ค่อยคุยกันทีหลัง แต่หลังจากที่เอฟได้พบกับอับราฮัม อับราฮัมก็พูดออกมาว่าผมจะนั่งตรงนี้ไหนลองเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอฟได้พูดคำหนึ่งออกมาด้วยสีหน้าที่ดูเศร้า และคำนั้นก็คือนอร่านั้นตายแล้ว และพอเฟดและอับราฮัมรู้ว่านอร่านั้นตายแล้ว มันก็ทำให้พวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก เฟดก็ได้ถามกับเอฟออกไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เอฟก็พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดูเศร้า รถไฟของเราไม่ได้มุ่งหน้าไปที่วอชิงตันดีซีมันมีสตรีกอยนับร้อยตัวขวางรางเอาไว้ และเพราะแบบนั้นมันเลยทำให้รถไฟนั้นตกราง และก็ทำให้พวกเรานั้นพลัดหลงกัน แต่ทว่าหลังจากที่ผมไปเจอเธอ เธอก็ติดเชื้อแล้ว นอร่าเลยตัดสินใจที่จะปลิดชีพตัวเองก่อนที่ตนนั้นจะกลายร่าง และส่วนทางด้านแสกเขาก็ถูกเคลลี่นั้นพาตัวไป อับราฮัมได้ถามเอฟออกไปทันที เธอยังไม่เปลี่ยนแสกให้เป็นสตรีกอยใช่ไหม เอฟก็ตอบอับราฮัมออกไปทันทีว่าใช่ และพออับราฮัมได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดออกมาว่าระวังไว้ดรเอฟเฟรมกูดเวเทอร์ เหตุผลที่เดอะมาสเตอร์ยังไม่เปลี่ยนให้แซกนั้นเป็นสตรีกอย นั่นก็หมายความว่าแซกยังมีประโยชน์กับเขา และส่วนทางด้านอับราฮัมในตอนนี้เขายังรับเรื่องการตายของนอร่าไม่ได้ เขานั้นรู้สึกช็อกเป็นอย่างมากทำให้โรคประจำตัวของเขานั้นกำเริบออกมา แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านแซกหลังจากที่เขาได้ตัดสินใจมากับเคลลี่ เขาก็ถูกเคลลี่นั่นขังเอาไว้ในห้องและไม่ให้ออกไปไหน เธอได้แต่เอาหนังสือมาให้แซกในห้อง แซกก็ได้ถามกับเคลลี่ออกไปว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ออกไปข้างนอก ผมอยากจะเจอพ่อ เธอก็ตอบแซกออกมาเพียงแค่ว่าไม่นานอีกไม่นาน แต่ทว่าในตอนนั้นเคลลี่ก็ได้มองไปที่คอของแซกดูเหมือนว่าในส่วนลึกๆของเธออยากจะดูดเลือดแซกเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเดอะมาสเตอร์ก็ได้สั่งห้ามเธอเอาไว้เพราะเนื่องจากที่แซกยังมีประโยชน์กับเขา แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านดัสหลังจากที่เธอนั้นผิดหวังกับเรื่องความรักกันนิกกี้เธอได้ตัดสินใจย้ายกลุ่มมาอยู่กับกลุ่มแฮกเกอร์ของเธอ แต่ทว่าในตอนนี้พวกเธอก็กำลังจะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่ยังไม่เคลียร์และเป้าหมายของพวกเธอนั้นก็คืออาหารเพราะเนื่องจากที่ตอนนี้อาหารกำลังขาดแคลนเป็นอย่างมาก แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านพาเมอร์ในตอนนี้เขากำลังทุกข์ทรมานกับร่างกายของเขาเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากที่ว่าโรคร้ายกำลังแทรกซ้อนเข้ามาในร่างกายของเขา และเดอะมาสเตอร์ก็ปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือกับเขาอีกด้วย และต่อมาไอคลอก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าของพาเมอร์เขานั้นได้ถามกับพาเมอร์ออกไปว่าตอนนี้ที่ศูนย์ฟรีดอมมีคนมาลงชื่อเข้าใช้เท่าไหร่แล้วเพราะเนื่องจากที่ว่าอีกไม่นานต่อจากนี้โรงงานแปรรูปมนุษย์ที่ไอคลอสร้างขึ้นกำลังจะเปิดใช้งานแล้ว และเขาก็ต้องการมนุษย์จำนวนมาก แต่ทว่าจำนวนผู้ลงชื่อเข้าใช้ที่ศูนย์ฟรีดอมก็มีน้อยเกินไปทำให้ไอคลอสรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ไอคลอดได้สั่งให้พาเมอร์รีบเพิ่มจำนวนมนุษย์โดยเร็วที่สุดทันที ตัวของพาเมอร์ก็ไม่มีทางเลือก เขาจึงจำเป็นยอมทำตามที่ไอคลอดสั่ง เพราะเนื่องจากที่เขาต้องการยาอายุวัฒนะจากเดอะมาสเตอร์ แล้วหลังจากนั้นพาเมอร์ก็ได้เข้ามาขอร้องไอคลอดเขาได้พูดออกมาว่าได้โปรดไอคลอดผมต้องการยาอายุวัฒนะ ไอคลอดพูดสวนกลับไปทันทีเลยว่า เพราะว่าอีโก้ของคุณทำให้เราต้องสูญเสียคัมภีร์ดีออกซิโดลูเมนไป ถ้าคุณอยากจะพิสูจน์ก็ไปเอาคัมภีร์ดีออกซิโดลูเมนจากอับราฮัมมาให้เรา แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านกลุ่มของดัส พวกเขาได้ตัดสินใจเข้ามาในตึกแห่งหนึ่งเพื่อหาอาหาร แต่ทว่าเรื่องก็กลับไม่ง่ายแบบนั้น เพราะว่ากลุ่มของพวกเขาได้ถูกสตรีกอยจัดการไปทีละคนทีละคน และสุดท้ายพวกเขาก็ทิ้งดัสเอาไว้และก็หนีตัวรอดออกไป และเพราะแบบนั้นดัสเลยต้องพยายามที่จะหนีออกจากตึกและก็ต้องเอาตัวรอดออกไปด้วยตัวของเธอเอง แต่หลังจากที่เธอนั้นออกมาได้แล้ว เธอก็รู้สึกเสียใจและก็ผิดหวังกับเพื่อนของเธอเป็นอย่างมากที่ทิ้งเธอเอาไว้ แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านอับราฮัมเอฟรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากที่ทว่าคัมภีร์ลูเมนนั้นมีราคาถึง 323 ล้านเหรียญแล้วต่อมาเอฟก็ได้ถามอับราฮัมออกไปว่าแล้วเจออะไรในหนังสือเล่มนั้นบ้างอับราฮัมก็พูดออกมาทันทีว่าเราแค่เพิ่งเริ่มแปลมันช่วงแรกเท่านั้นเพราะงานผมก็ยังไม่พบเหตุผลหรือวิธีการที่จะสังหาร The Master เลยดูเหมือนว่าเอฟเขาจะไม่เชื่อว่าจะมีวิธีการสังหาร The Master อยู่ในคัมภีร์ดีออกซิโดลูเมนแต่ทว่าอับราฮัมก็พูดออกมาว่าถ้าข้างในนี้มันไม่มีวิธีที่จะสังหาร The Master อยู่ละก็ The Master คงไม่พยายามที่จะเอาหนังสือนี้ไปหรอกเพราะแบบนั้นผมเชื่อว่ามันจะต้องมีวิธีการที่จะสังหาร The Master อยู่ในคัมภีร์ดีออกซิโดลูเมนอย่างแน่นอนแล้วฉากได้ตัดมาที่พาเมอร์นักวิทยาศาสตร์ที่พาเมอร์ได้ว่าจ้างให้ทำยาอายุวัฒนะได้มาแจ้งกับเขาว่าการทำยานั้นไม่ประสบความสำเร็จแต่ทว่าพาเมอร์ก็ไม่ยอมรับในบทสรุปนี้เขาได้พูดขึ้นมาว่ามีคนเคยทำยาอายุวัฒนะได้สำเร็จแล้วนักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็สวนกลับมาทันทีเลยว่าถ้ามีก็เอามาให้ผมดูสิยอมรับซะเถอะว่าเลือดของพวกสตีกอยมันไม่สามารถเอามาทำเป็นยาได้การทำแบบนี้มันไม่ต่างจากการฆาตกรรมเลยผมขอลาออกจากการทำงานนี้แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟควีแลนด์ได้เดินเข้ามาหาเขาและก็ได้พูดออกมาว่าศาสตราจารย์ได้บอกกับข้าว่าท่านเสียลูกชายไปแต่ทว่าตัวท่านกลับรอตั้งนานเพื่อจะมาที่นี่และมาบอกข่าวร้ายอะไรดลใจให้ท่านมาที่นี่และพอเอฟได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ตอบควีแลนด์กลับมาทันทีว่าฉันมัวเสียเวลาตามหาพวกเขาอยู่ควีแลนด์ได้พูดสวนกลับไปทันทีเลยว่าแล้วอยู่ๆท่านกลับคิดได้ว่าควรไปถามคุณฟอรันโดว่าพวกเขานั้นอยู่ที่ไหนตัวข้ารู้ว่าทำไมท่านถึงต้องรอนานขนาดนั้นเอฟตอบควีแลนด์กลับไปทันทีเลยว่าฉันไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้ถ้านายมีความรู้สึกนายจะเข้าใจและพอควีแลนด์ได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดสวนกลับไปทันทีเลยว่าข้าไม่ได้อยู่ในอำนาจของ The Master และข้าก็เคยมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับท่านแล้วจากนั้นควีแลนด์ก็เดินเข้าไปหาเอฟและเขาก็ได้พูดออกมาว่านี่ท่านพอใจหรือยังที่ได้ดูถูกข้าหรือท่านต้องการที่จะทำให้ข้าไขว้เขวและไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของท่านแล้วจากนั้นควีแลนด์ก็ได้นั่งลงและเขาก็ได้พูดออกมาว่าท่านดูถูกลูเมนแต่ทว่าท่านก็สนใจมันยังเห็นได้ชัดควีแลนด์ยังพูดขึ้นมาอีกว่าข้าอยู่มานานแล้วด็อกเตอร์ข้าได้เห็นจักรพรรดิโดมิเชียนถูกขุนนางสังหารอย่างโหดร้ายข้าอยู่มาเป็นศตวรรษตัวของข้าสามารถมองคนออกและข้าก็สงสัยจริงๆว่าเหตุผลที่แท้จริงของท่านนั่นคืออะไรแต่ทว่าเอฟก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามและเขาก็ได้พูดออกมาว่าก็ตลกนะที่ฉันก็สงสัยนายอยู่เหมือนกันแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านดัสหลังจากที่เธอสามารถหนีออกมาได้เธอก็ตัดสินใจกลับมาที่ที่กบดานของเธอทันทีแต่ทว่าหลังจากที่ดัสกลับมาเธอก็ได้เห็นพรรคพวกของเธอที่ทิ้งเธอเอาไว้เธอก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเธอก็ได้แบ่งข้าวของและตัดสินใจออกจากกลุ่มนี้ทันทีแต่ก่อนที่เธอจะไปเธอก็ได้ใช้แสง UV ส่องเข้าไปในพรรคพวกคนหนึ่งและปรากฏว่าพรรคพวกคนนั้นนั้นติดเชื้อแต่ดัสก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเธอกำลังจะออกจากกลุ่มนี้แล้วแต่ก่อนที่เธอจะไปพรรคพวกคนนั้นก็ได้พูดดูถูกเธอและเธอก็ตัดสินใจหันกลับไปและก็สังหารพรรคพวกคนนั้นทิ้งทันทีแล้วหลังจากนั้นเธอก็เดินออกจากที่นี่โดยที่ไม่สนใจใครเลยแม้แต่น้อยแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟและอับราฮัมอับราฮัมได้ทำอาหารให้กับเอฟเอฟก็พูดออกมาทันทีเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินอาหารที่เป็นอาหารจริงๆในรอบหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วจากนั้นเอฟก็ได้พูดกับอับราฮัมออกมาทันทีผมได้นึกถึงคำพูดของคุณถึง The Master จะเก็บเซ็กไว้เป็นประโยชน์ของเขาแต่ทว่าผมก็ยังมีโอกาสที่จะได้เขาคืนมาอับราฮัมนั้นก็พูดออกไปทันทีว่าใช่ถึงโอกาสมันจะน้อยแต่ทว่าถ้าโอกาสมันมาคุณก็ต้องรีบคว้ามันไว้แต่คุณนั้นก็ต้องระวังเพราะว่า The Master ได้รู้ความต้องการของคุณแล้วและในตอนนั้นเฟดก็ได้เดินเข้ามาและก็ได้พูดกับอับราฮัมออกมาว่าผมเพิ่งได้ข่าวจากคนของฟอรันโดเขาได้บอกว่ารถยาร์ดฟอร์เนตคูอยากจะพบกับคุณอับราฮัมนั้นตัดสินใจที่จะไปทันทีเพราะเขามีความคิดว่ารถยาร์ดฟอร์เนตคูอาจจะมีความลับเรื่องคัมภีร์ลูเมนนั้นบอกกับเขา แต่ทว่าหลังจากที่อับราฮัมนั้นมาถึงคนที่มาหาพวกเขาก็คือพาเมอร์และเหตุผลที่พาเมอร์มาที่นี่ก็เพราะว่าเขาอยากจะต่อรองกับอับราฮัมสิ่งที่พาเมอร์ต้องการจากอับราฮัมก็คือสูตรยาอายุวัฒนะและสิ่งที่เขาจะให้อับราฮัมก็คือเขาจะถอนการสนับสนุนจากเดอะมาสเตอร์ทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นพาเมอร์ก็ได้ยื่นมือเข้าไปเพื่อจับมือของอับราฮัมเพื่อทำข้อตกลงแต่ทว่าอับราฮัมก็พูดออกมาว่าผมจำการจับมือแบบนี้ที่เวียนนาได้และก็ตามมาด้วยการทรยศหักหลังอับราฮัมไม่สนใจข้อตกลงของพาเมอร์เขาได้เดินจากไปและปล่อยให้พาเมอร์ต้องทนทุกข์และทรมานอยู่กับโรคร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาเขาและในตอนที่เฟดและอับราฮัมกำลังจะเดินทางกลับเฟดได้ถามอับราฮัมออกไปว่าคุณได้ใช้มันจริงๆใช่ไหมเลือดของพวกสตรีกอยอับราฮัมได้ตอบเฟดออกไปว่า40 ปีแล้วที่ฉันเริ่มใช้มันเฟดได้ถามอับราฮัมออกไปว่าแล้วคุณพบวิธีที่จะทำให้มันไม่เปลี่ยนคุณให้เป็นพวกสตรีกอยได้ยังไงอับราฮัมพูดออกมาทันทีเลยว่าเอ็ดวาร์ดแฟรนเคลนักล่าสตรีกอยที่ผมพบในเวียนนาเขาได้สอนผมและมันก็ได้ถูกส่งต่อมาจากนักเล่นแร่แปรธาตุที่ถูกเลือกในศตวรรษที่ 3 อับราฮัมยังพูดขึ้นมาอีกว่ายาอายุวัฒนะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า The White มันไม่ได้ทำให้คนที่ใช้มันเป็นอมตะแต่มันทำให้คนที่ใช้มันสามารถยืดอายุออกไปแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นพาเมอร์นั้นเข้าใจผิดเขาคิดว่า The White จะสามารถทำให้เขาเป็นอมตะได้อับราฮัมยังพูดขึ้นมาอีกว่าแต่ทว่าเราก็สามารถที่จะหลอกใช้พาเมอร์ได้แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านแซกหลังจากที่เคลลี่นั้นเผลอเขาก็ตัดสินใจที่จะหนีออกมาข้างนอกแต่ทว่าในตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนั้นมาจากห้องข้างๆแซกก็ตัดสินใจที่จะมาดูและสิ่งที่เขาเห็นก็ต้องทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากที่เคลลี่หรือว่าแม่ของเขากำลังดูดเลือดเด็กคนหนึ่งอยู่และพอแซกได้เห็นแบบนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะวิ่งหนีเคลลี่ออกไปทันทีแต่ทว่าเคลลี่เธอก็ตัดสินใจที่จะวิ่งตามเช่นกันและในตอนที่แซกวิ่งหนีโรคหอบของเขาก็กำเริบขึ้นเคลลี่ก็มาจับตัวแซกไว้ได้ทันแต่ทว่าท่าทีของเคลลี่นั้นก็ดูแปลกไปเพราะเนื่องจากที่ตอนนี้เธอกำลังจะดูดเลือดแซกเพราะเธอทนไม่ไหวต่อไปแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นเดอะมาสเตอร์ก็เข้ามาห้ามเธอไว้ได้ทันแล้วจากนั้นเดอะมาสเตอร์ก็ได้หยอดน้ำอะไรบางอย่างจากตัวเขาเข้าไปในร่างกายของแซกและดูเหมือนว่าน้ำสีขาวขุ่นนั้นจะเป็นยาอายุวัฒนะและมันก็ทำให้โรคหอบของแซกนั้นหายไปแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟหลังจากที่อับราฮัมนั้นไม่อยู่เขาก็ตัดสินใจที่จะไปเอาคัมภีร์ดีออกซิโดลูเมนทันทีแต่ทว่าในตอนนั้นควีแลนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเขาก็ได้พูดออกมาว่าเดอะมาสเตอร์เสนออะไรให้กับท่านควีแลนได้พูดออกไปทันทีว่ามันคงไม่จบแค่การต่อรองแน่เอฟก็สวนกลับมาทันทีเลยว่ามันเป็นโอกาสเดียวของฉันควีแลนได้พูดออกมาทันทีว่ามีโอกาสอื่นที่มีความสำเร็จมากกว่านั้นเอฟก็ถามออกไปทันทีเลยว่ายังไงควีแลนก็พูดออกมาว่าเราจะใช้ลูเมนล่อเดอะมาสเตอร์ออกมาแล้วหลังจากนั้นข้าจะฆ่าเขาเอฟก็ได้ถามควีแลนออกไปว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณจะทำได้ควีแลนก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาออกมาว่าข้าเตรียมการมาเป็นพันปีแล้วสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้แต่สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ต่างหากล่ะควีแลนก็ได้พูดออกมาอีกว่าพร้อมหรือยังดรกูดเวเทอร์ที่จะช่วยโลกใบนี้และก็ลูกชายของท่านและสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหน The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่น3